จะขอประเดิมเริ่มกลอนให้ฟัง เราเวิร์มชื่อดัง Ascaris ตัวร้าย เป็นตัวก่อโรคไส้เดือนไง ตัวอันตรายจำไว้ให้ดี อันว่าตัวผู้สปิกคู่สองอัน ส่วนตัวเมียนั้นต่างกันตรงที่ ปลายหางนั้นนะเหยียดตรงพอดี ลำตัวอ้วนพี ชมพูสดใส ไข่ของไส้เดือน เหมือนฮุกเวิร์ม แต่ที่เพิ่มเติมน่ากว่าสังเกตได้ วงจรชีวิตติดกันง่ายได้ พบไข่มากมายในแปลงผักเรา ผักชีต้นหอม หรือผักกาดขาว ถั่วฝักยาวกะหล่ำปลีนั้นนา นิยมกินดิบโบราณนานมา เข้าสู่กายา ก่อโรคภัยไข่ในอุจจาระที่เฟอร์ติไลจะถูกเอนไซม์ย่อยเปลือกก่อนนะ ตัวอ่อนถูกฟักชอนชัยมาผนังลำไส้ซ้ายขวา สู่หัวใจ จากปอดหลอดลมโผล่หลอดอาหาร มีอาการคันคอและไอกลืนลงกระเพาะเป็นตัวเต็มวัยในลำไส้ใหญ่ออกอาการทันที อาการที่พบคือท้องอืดแน่น ปั่นป่วนสุดแสนทรมานเหลือหลาย เมื่อเรากินไข่มีตัวอ่อนเข้าไป ติดต่อเร็วไวร่างกายอ่อนแอ พอติดต่อแล้วต้องรีบแก้ไข นำอุจจาระไปวินิจฉัยเร็วรี ตรวจสอบหาไข่ในอึทันที หาวิธีรักษาต่อไป ใช้ยารักษา มีเบนดาโซ พยาธิจะโง่ลืมเกาะลำไส้ใส่ใจสักนิด ป้องกันเร็วไว โรคร้ายห่างไกลจิตใจชื่นบาน อุจจาระลงสวมสุขา ล้างมือทุกคราก่อนกินอาหาร ผักสดนี้นะล้างสะอาดก่อนทาน เชื้อโรคแผ่วพานไม่มากรำกลาย ก่อนจบกลอนกล่าวเรื่องราวพยาธิเรื่องความสะอาด จะเน้นย้ำให้สำคัญมากนะ สุขอนามัย ใครทำใครได้ปลอดภัยตลอดกาล จะขอประเดิมเริ่มกลอนให้ฟัง เราเวิร์มชื่อดัง Ascaris ตัวร้าย เป็นตัวก่อโรค
ปวดมากขนาดนั้น
ไส้เดือนไง ตัวอันตรายจำไว้ให้ดี